กฎหมายใกล้ตัววันนี้เรื่องของกฎหมายเลือกตั้งข้อพึงระวังในการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งทั้งผู้สมัครและคนปกติอย่างเราที่จะไปเลือกตั้งนะครับมีอะไรบ้างครับนายอำนาจครับ
ประชาชน นะ ครับ ครับเรื่องแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของการซื้อขายเสียงหรือว่าในเรื่องของการจัดเตรียมการซื้อเสียง
อันนี้สำหรับผู้สมัคร
ครับซึ่งมันมีวิธีการเยอะแยะมากมายนะครับพี่น้องประชาชนก็ต้อง
ผู้รับสมัครนะครับ
เฝ้าระวังนะครับต้องดูให้มีการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญนะครับนั่นก็คือไม่มีการซื้อเสียงนะครับ
ครับผมเขาว่าเลือกตั้งตอนนี้เขามี2อย่างที่ต้องน่าสนใจก็คือกระแสกับกระสุน
ครับ ครับ ใครกระสุนเยอะ
ครับ
นั่นก็คือทุ่มเงินลงไปในพื้นที่นะครับแต่กระสุนที่เยอะก็มีโอกาสที่จะสอยร่วงได้เช่นกันนะครับเพราะว่ากกต.เขามีฝ่ายเขาเรียกว่าหน่วยม้าเร็วนะครับหน่วยม้าเร็วที่จะคอยรายงานให้กับกกต.เพื่อที่จะให้ฝ่ายสอบสวนเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
นะฮะเขาลงไปดำเนินการในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นการซื้อเสียงจึงเป็นเรื่องแรกที่ห้ามกันนะครับอันที่สองก็คือพี่น้องประชาชนห้ามรับเงินหรือประโยชน์อื่นใดนะครับ เพื่อลงคะแนนโดยงดเว้นหรืองดเว้นไม่ไปลงคะแนน รับเงินหรือประโยชน์อื่นใดเนี่ยเคยดูไหมฮะเอาข้าวสารไปแจกเอาเสื้อไปแจกนะฮะเอาของใช้ไปแจก
ครับ
ต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่ทำไม่ได้นะครับ
คนรับก็ผิดเหรอ
คนรับก็ผิดครับนะครับ อันนี้ทำไม่ได้นะครับอันที่3ก็คือห้ามจำหน่ายจ่ายแจกหรือจัดเลี้ยงสุรานะครับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้ง จนสิ้นสุดวันเลือกตั้ง อันนี้เขาบอกว่าจัดเลี้ยงสุรานะ แต่ท่านผู้ชมท่านก็ต้องระวังนะฮะในเรื่องเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทั้งหลายหรือ
ครับ
อื่นๆเนี่ย ที่ไม่มีชื่อเรียกว่าสุรา
ครับ หมายความว่าเลือกตั้งวันที่14พฤษภาคม
ด้วย ครับ
18 นาฬิกาของวันที่13 6โมงเย็นของวันที่13นี่ห้ามแล้ว
ห้ามแล้วครับห้ามแล้ว
นะครับ
นะครับแล้วก็ จนสิ้นสุดของวันเลือกตั้งเลย
ก็คือ6โมงเย็นของวันที่14 ครับผม
ครับ นั่นห้ามนะฮะห้ามนายจ้างขัดขวางการไปใช้สิทธิ์ของลูกจ้างนะครับอันนี้ก็อย่างเมื่อสักครู่บอกทหารก็ยังเลื่อนให้เลยเพราะฉะนั้นนายจ้างก็ต้องให้โอกาสนะครับห้ามขัดขวางหรือหน่วงเหนี่ยวมิให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปณที่เลือกตั้งนะครับ
ครับ
ที่เลือกตั้งก็คือสถานที่ที่เขาจัดให้มีการลงคะแนนนะครับตรงนั้นห้ามขัดขวางนะครับห้ามจัดยานพาหนะ
ครับ
นะครับ รับพี่น้องประชาชนไป ใส่บัตรไปกาบัตรลงคะแนนนะครับแต่มีข้อยกเว้นอยู่ว่าถ้าเป็นหน่วยงานของรัฐที่พาพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปปฏิบัติงานอย่างนี้โอเคนะครับทำได้นะอันนี้โดยไม่ต้องเสียค่าโดยสารนะครับห้ามทำบัตรเลือกตั้งชำรุดอย่างจงใจนะครับเช่นเข้าไปในหน่วยแล้วก็ไปฉีกบัตรเลือกตั้งเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ไม่ได้เอาบัตรกลับบ้านไม่ได้
ไม่ได้นะครับ ถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งที่เรา ไปลงคะแนนนะด้วยเครื่องมือหรืออุปกรณ์ใดๆนะครับห้ามถ่ายภาพนะครับเดี๋ยวบอกว่าเรา ลงคะแนนแล้วนะ
ถ่ายเป็นหลักฐานใน
ถ่ายไว้เป็นหลักฐานหน่อยอันนี้ไม่ได้นะครับมีความผิดนะครับเพราะว่าในหน่วยนะฮะคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ย
<laughs> ครับ อืม ครับ
จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเป็นตำรวจอยู่ด้วยนะครับแล้วก็
อื ม
จะมี เขาเรียกว่าผอ.หน่วยนะฮะผู้อำนวยการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับแล้วก็อาจจะมีองค์กรเอกชนที่เขาเข้าไปสังเกต
ครับ อืม ครับ
นะครับการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับเพราะนั้นห้ามถ่ายภาพนะฮะห้ามเล่นการพนันขันต่อใดๆเกี่ยวกับผลการเลือกตั้งรวมทั้งห้ามเปิดเผยหรือเผยแพร่ผลสำรวจความคิดเห็นนะหรือโพลเกี่ยวกับการเลือกตั้งในช่วง7วันก่อนวันเลือกตั้ง
อืม
จนถึงเวลาปิดการลงคะแนนเลือกตั้ง
อืม
นะครับปิดการลงคะแนนก็คือปิดหีบ
ครับ Exit Poll ยังได้ไหม ได้ไหมตอนนี้ คือออกลงคะแนนเสร็จแล้วสำรวจหน้าหน่วยเลยว่าลงคะแนนให้ใคร
เขาได้ถึงเวลาปิดหีบ
อ๋อแต่
ห้ามถึงก่อนปิดหีบ
ใช่ใช่ใช่อืม
แต่ห ลังปิดหีบไปแล้วนี่เสนอได้
แต่เมื่อก่อนเนี่ยออกจากหน่วยแล้วปุ๊บมีคนถามเลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วต้องรอปิดหีบก่อนนะ
ไม่ได้นะครับไม่ได้ exit poll งั้นไม่ได้นะครับ
ครับอืม
ห้ามนำบัตรเลือกตั้งออกไปจากที่เลือกตั้งนะครับอันนี้ไม่ได้เลยนะเดี๋ยวจะบอกว่าบัตรเบิดมันขยงขย่งอันนี้ไม่ได้นะครับครับนี่ก็คือข้อควรระวังที่เตือนทั้ง
อืม <laughs>
ผู้สมัครและเตือนทั้งประชาชน
อ่า ครับ
ผู้ไปทำหน้าที่นะครับการเลือกตั้งเป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทย
อืม ครับ
นะครับที่จะต้อง ไปทำหน้าที่เลือกตั้ง
ครับ
นะครับตามรัฐธรรมนูญนะครับ
มีผู้สมัครบางคนนะครับมีข่าวอยู่เหมือนกันว่าตัวเองนั้นลืมไปเรื่องตั้งท้องถิ่น
ครับ
แล้วมาเป็นผู้สมัครในครั้งนี้ปรากฏว่าโดนตัดสิทธิ์ไปเลยไม่ได้นะครับเล่นการเมืองไม่ได้อย่าลืมว่าเลือกตั้งครั้งนี้เราจะได้บัตรเลือกตั้ง2ใบ
โดนตัดสิทธิ์เลยครับ นะครับ สองใบ
1เลือกคนที่รัก2เลือกพรรคที่ชอบนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าใบไหนจะเป็นยังไงต้องจำให้ดีด้วยนะครับ
เลือกพรรคที่ชอบนะครับ ครับ